สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคอหวยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีก เช่นเคยนะครับ ก็ห่าง หายไปหลายวันนะครับ ก็มีภารกิจงานเข้ามานะครับ ก็เลยต้องทำงาน ตามเจ้านายสั่งนะครับ วันนี้ก็ จะเอาสองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง เก้าคู่โต๊ะนะครับสิบแปดคู่ตรงมาฝากนะครับ โดยสถิติสิบงวดติดนะครับสถิติสิบงวดติด วันนี้จะมาวาง ชุดเน้นบนล่างให้ด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นก็จะเอาสูตรใหม่มาให้ชมก่อนแล้วไปจับ ประกบกับ สูตรเก่าที่ได้ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ โดยผมจะใช้ คลิปนี้สูตรนี้ผมจะใช้สองสูตรนะครับ โดยเด่นล่างสูตรที่หนึ่ง สำหรับสูตรนี้สถิติสิบสี่งวดนะครับเด่นล่างสามตัวนะครับ และสูตรที่สองสถิติเข้ามาสิบงวดนะครับเข้ามาสิบงวดติด เด่นล่างสามตัวเป็นสูตรที่สองนะครับ ผมได้เอาไปจับประกบกันดูแล้วว่า มันจะเป็น สองสูตรพอจะจับประกบกันมันจะเป็นสองตัวล่างนะครับไปกลับนะครับสองตัวล่างไปกลับ เดี๋ยววิธีคิดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสูตรที่หนึ่งคิด วิธีคิดยังไงสูตรที่สองวิธีคิดยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปดู สถิติก่อนนะครับสถิติย้อนหลังนะครับ เริ่มจากงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะครับ สูตรที่หนึ่งผมทำได้หกเก้าศูนย์นะครับสูตรที่สองทำได้หนึ่งสี่ห้านะครับ เราก็ไปผมจะจับตัวตรงไว้นะครับ ส่วนออกตัวกลับตัวอะไรเดี๋ยวเราก็ไป พลิกเอานะครับ คือเลือกเอาตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับเอานะครับ จับคู่ก็ได้หกหนึ่งหกสี่นะครับ หกห้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้างวดวันที่สามสิบทับสิบสองนะครับเลขสองตัวล่างเลขที่ออกก็คือหนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า นะครับ นี่นะครับเข้าหนึ่งเก้าครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขเก้าสูตรที่สองเข้าเลขหนึ่งนะครับ งวดถัดไปนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดทับหนึ่ง สูตรที่หนึ่งเราได้สองห้าหกนะครับสูตรที่สองเราได้แปดหนึ่งสองจับคู่ก็ได้สองแปดสองหนึ่งสองสองห้าแปดห้าหนึ่งห้าสองหกแปดหกหนึ่งหกสองนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ด ทับหนึ่งเลขที่ออกก็คือห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งสองตัวล่างคือห้าหนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขห้าสูตรที่สองเข้าเลขหนึ่งนะครับ เลขที่ออกมันออกหนึ่งห้านะครับไม่ใช่ห้าหนึ่ง ออกหนึ่งห้านะครับ นี่นะครับ ก็เข้านะครับ เข้าตัวกลับนะครับ งวดวันที่หนึ่งทับสองนะครับ งวดวันที่หนึ่งทับสอง สูตรที่หนึ่งเราได้สี่เจ็ดแปดสูตรที่สองเราได้ห้าแปดเก้า จับคู่ก็ได้สี่ห้าสี่แปดสี่เก้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดห้าแปดแปดแปดเก้านะครับ เลขสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งทับสองเลขที่ออกก็คือเก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ด ก็เข้า นี่นะครับเก้าเจ็ด เลขเจ็ดอยู่ที่สูตรอ่าสูตรหนึ่งเลขเก้าอยู่ที่สูตรสองนะครับเลขออกเก้าเจ็ด ก็ ออกตัวกลับมา สามงวดติดนะครับ ไปดูงวดวันที่ สิบหกทับสองสูตรที่หนึ่งเราได้หกเก้าศูนย์นะครับ หกเก้าศูนย์ ผมเขียนผิดมันก็จะเลอะเทอะหน่อยนะครับ หกเก้าศูนย์สูตรที่สองได้เก้าสองสามนะครับจับคู่กันได้หกเก้าหกสองหกสามเก้าเก้าเก้าสองเก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์สามนะครับ เลขที่ออกก็คือสามเก้านะครับสองตัวล่างงวดวันที่ สิบหกทับสองออกสามเก้านะครับสามเก้า เลขสามอยู่ที่สูตรที่สองเลขเก้าอยู่ที่ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองเข้าสองตัวนะครับเก้ากับสามนะครับ นี่นะครับ เก้าสามสามเก้านะครับ งวดวันที่หนึ่งทับสาม สูตรที่หนึ่งได้เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดศูนย์หนึ่งสูตรที่สองได้ศูนย์สามสี่ แล้วก็ไปจับคู่กันได้เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่ งวดวันที่หนึ่งทับสามเลขที่ออกสองตัวล่างนะครับก็คือเจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม ตรงนี้นะครับงวดนี้มาตรงนะครับสูตรที่หนึ่งเลขเจ็ดสูตรที่สองเลขสามนะครับ งวดวันที่สิบหกทับสามนะครับงวดวันที่สิบหกทับสามเราได้เจ็ดศูนย์หนึ่งสูตรที่หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์หนึ่งสูตรที่สองได้หกเก้าศูนย์จับคู่กันก็ได้เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ งวดวันที่สิบหกทับสามเลขก็หนึ่งเก้านะครับหนึ่งเก้า นี่นะครับ เริ่มมาตรงนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขหนึ่งสูตรที่สองเข้าเลขเก้านะครับ และ งวดวันที่หนึ่งทับสี่นะครับหนึ่งทับสี่ สูตรที่หนึ่งเราได้หกเก้าศูนย์นะครับหกเก้าศูนย์สูตรที่สองได้หนึ่งสี่ห้านะครับ แล้วก็ไปจับคู่กันได้หกหนึ่งหกสี่หกห้าเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้านะครับ เลขสองตัวล่างงวดวันที่หนึ่งทับสี่เลขที่ออกคือศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้านี่นะครับศูนย์ห้า ศูนย์เข้า สูตรที่หนึ่งเข้าหลักสิบ สูตรที่สองเข้าหลักหน่วยนะครับ ศูนย์ห้า งวดวันที่สิบหกทับสี่ นะครับสูตรที่หนึ่งเราได้สองห้าหก สูตรที่สองเราก็ได้สองห้าหกนะครับ จับคู่กันได้สองสองสองห้าสองหกห้าสองห้าห้าห้าหกหกสองหกห้าหกหกนะครับ งวดวันที่สิบหกทับสี่เลขที่ออกสองตัวล่างคือห้าหกนะครับห้าหก เข้าสองคู่นะครับเข้าคู่กับ คู่ตรง คู่ที่ตรงนะครับนี่คู่กับ สูตร หนึ่งเข้าสองตัวห้ากับหกสูตรสองก็เข้าสองตัวห้ากับหกนะครับ งวดวันที่สองทับห้านะครับ สูตรที่หนึ่งเราได้สี่เจ็ดแปดสูตรที่สองเราได้แปดหนึ่งสองนะครับ แปดสองจับคู่กันก็ได้สี่แปดสี่หนึ่งสี่สองเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดแปดแปดหนึ่งแปดสองนะครับ งวดวันที่สองทับห้าสองตัวล่างเลขที่ออกคือหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดนะครับ เข้า นี่นะครับ ตามที่เราจับไว้มันเป็นตัวออกตัวกลับนะครับ เลขสูตรที่หนึ่งเข้าหลักหน่วยคือเลขแปดสูตรที่สองก็เข้าหลักสิบและหลักหน่วยคือเลขแปดกับเลขหนึ่งนะครับ สูตรที่สอง มักจะมาสองตัวนะครับ ไปดูงวดวันที่สิบหกทับห้านะครับสูตรที่หนึ่งเราได้เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะครับสูตรที่สองเราได้สี่เจ็ดแปดนะครับเราก็ไปจับคู่กันได้เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกสองตัวล่างก็คือหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่ นี่นะครับเข้าตรงๆนะครับหนึ่งสี่ สูตรที่หนึ่งเข้าเลขหนึ่งที่หลักสิบ สูตรที่สองเข้าเลขสี่ที่หลักหน่วยนะครับ อ่าคราวนี้เราไปดูวิธีคิดนะครับวิธีคิดของงวดวันที่หนึ่งทับหกนะครับ วิธีคิด ผมก็จะใช้ รางวัลที่หนึ่ง เลขท้ายสองตัวล่าง เลขสามตัวล่างครั้งที่หนึ่ง เลขสามตัวล่างครั้งที่สองเอ่อที่สามและเลขสามตัวล่างครั้งที่สี่นะครับ โดยสูตรที่หนึ่งนะครับผมจะทำที่ด้วยปากกาแดงนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งคือนี่นะครับ ผมจะใช้หลักร้อยของรางวัลเอ่อของสามตัวล่างครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสี่ครั้งนะครับ ไปบวกด้วยหลักร้อยสามตัวล่างครั้งที่สามสามครั้งบวกด้วยหลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สองสองครั้งนะครับอันนี้เลขสองนะครับแล้วบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สามหนึ่งครั้ง ไปบวกด้วย หลักสิบสามตัวล่างครั้งที่สี่หนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยสามตัวล่างครั้งที่สี่เก้าครั้งนะครับ แล้วบวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ ผลลัพธ์ให้นับเพิ่มไปสามแต้มแล้วนับเพิ่มอีกหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็จะได้สูตรที่หนึ่งนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งทับหก สูตรที่หนึ่งเราได้เด่นล่างคือเก้าสองสามนะครับเก้าสองสาม ส่วนวิธีคิดของสูตรที่สองนะครับวิธีคิดของสูตรที่สอง ก็จะมาจากการที่ผมใช้หลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลักร้อยบนบวกด้วยหลักสิบบนนะครับแล้วมาบวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับ แล้วไปบวกด้วยหลักร้อยครั้งที่สี่บวกด้วยหลักสิบครั้งที่สี่และบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่ บวกด้วยเลขห้าคงที่นะครับผลลัพธ์ให้นับเพิ่มไปสามแต้มและนับเพิ่มหนึ่งแต้มเช่นกันนะครับ สำหรับสูตรที่สองผมคิดได้สามหกเจ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องแคปตรงนี้ไว้นะครับแคปตรงนี้ไว้นะครับ เป็นสูตรวิธีคิดนะครับสถิติสิบงวดขึ้นนะครับ สถิติสิบงวดติดนะครับ สำหรับงวดวันที่หนึ่งทับหกนะครับ เราก็ได้สูตรที่หนึ่งเก้าสองสามสูตรที่สองเราได้สามหกเจ็ดนะครับเราก็ไปจับคู่กันนะครับได้เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดสองสามสองหกสองเจ็ดสามสามสามหกสามเจ็ด เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมาคู่ไหนนะครับ ก่อนอื่นก็ลุ้นให้สูตรมันเดินต่อนะครับ แล้วคราวนี้เราไปจับชนนะครับจับชน กับสูตร สำหรับสูตรนี้เดินมาแปดงวดนะครับ สูตรนี้เดินมาแปดงวด เป็นสูตรใหม่เช่นกันนะครับ เรามาจับชนตัวอ่า วางไงถึงจะเห็นหมด อย่างนี้นะครับ เราไปจับชนกันก่อนนะครับ กับสูตรนี้ก็มี ลัก เลขเก้า เด่นที่เลขเก้า เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ด เก้าสามเก้าหกเก้าเจ็ดชนเลขเก้าหก ครับ เก้าหกนะ เก้าเจ็ด สองไม่มีนะครับส่วนนี้เลขสองไม่มี เลขสามไม่มีนะครับ สองสูตรนี้ชนเก้าหกนะครับชนเก้าหกไปหนึ่งสูตรนะครับ แล้วไปดู สูตรนี้นะครับนี่อีกสูตรหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสูตรใหม่อีก สิบงวดเช่นกันนะครับเก้าคู่ตรงๆสิบงวดเช่นกัน สำหรับสูตรนี้นะครับ หลักสิบได้เก้าศูนย์สี่หลักหน่วยแล้วได้สองสี่หกเราไปจับตัวชนนะครับจับตัวชน ก็คือ เก้าสามเก้าหกอันนี้ก็ชนเก้าหกนะครับชนเก้าหก ชนเก้าหก เก้าเจ็ดไม่มี สองสามสองหกสองเจ็ดสองไม่มี สามสามสามหกสามเจ็ดอ่ะไม่มีเพราะฉะนั้นชนอยู่ที่ นี่นะครับ ชนที่เก้าหกนะครับ เดี๋ยวตัวอื่นผมลบออกก่อน นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเน้นสองตัวล่างชุดเดียวนะครับเน้นตัวชนอย่างเดียวนะครับเน้นตัวชนอย่างเดียว นะครับ เน้นเลขที่ชนอย่างเดียวนะครับสามสูตรชนสองสูตรผ่านไป คือเก้าหกนะครับ มีอีกไหมเอ่ย ขอดูก่อนนะครับ สองคู่ สองคู่งวดที่แล้วออกตัวกลับ นะครับ งวดนี้หลักสิบได้หนึ่งสองหกศูนย์ หลักหน่วยได้สี่ห้าหนึ่ง ก็มีชนหรือไม่ สำหรับสูตรนี้ไม่มีชนนะครับสำหรับสูตรนี้ไม่มีชนนะครับ มีชนเลขหกตัวเดียวนะครับเลขหกกับเลขสอง ผ่านนะครับสูตรนี้ไม่ชนผ่าน เราไปดูที่ มีอีกไหมเอ่ยผมขอดูก่อนนะครับ เราไปดูที่ เลขเด่นเลยนะครับเลขเด่น ถ้าสูตรนี้นะครับเดินต่อนะครับสูตรใหม่เรานะครับถ้าสูตรใหม่เราเดินต่อนะครับ มันก็จะได้ เลขเด่นล่างคือ ชนกันนะครับ ชนกันคือเลขเก้านะครับเลขเก้านะครับสามสูตรนะครับสามสูตร และ อีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้นะครับเลขที่ เป็นล่างสามตัวนะครับ สถิติก็เริ่มใช้ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหกทับสาม นะครับ ก็ งวดที่เริ่มใช้มันก็ผิดนะครับ แต่มันกลับมาเดินต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกลับมาเดินต่ออีกสี่งวด งวดต่อไปมันได้แปดเก้าศูนย์นะครับงวดต่อไปได้แปดเก้าศูนย์ เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของเลขวิ่งล่างนะครับ คือเลขเก้านะครับผมให้วิ่งล่างเน้นให้วิ่งล่างคือเลขเก้านะครับ และหลักหลักหน่วยนะครับอ่าอันนี้เรา เราไปดูหลักหน่วยอีก นะครับ อ่าส่วนนี้เอากลับมาดูอีกทีหนึ่ง งวดที่ผ่านมาออกตัวกลับ ได้หนึ่งสองหกศูนย์ สี่ห้าหนึ่ง เรามีเลขหกนะครับเรามีเลขหก จับเลขหกไว้อีก หลัก หน่วย สองสูตรนะครับ หลักหน่วยสองสูตร ห้าหกแปดกับสองสี่หก ชนเลขหกตัวเดียวนะครับ จึงเป็นที่มา ของชุดเน้นสองตัวล่างนะครับสองตัวล่าง เน้นฟันธงให้แบบ วัดดวงกันไปเลยนะครับคือ เก้าหกนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมเล่นตัวกลับนะครับอย่าลืมกลับตัวไว้ด้วยนะครับ เล่นหวยไม่กลับนี่ตับแตกมาบ่อยแล้วนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองครับมั่นใจสูตร นะครับ เรามั่นใจสูตร เกินไป ก็เจ็บมาบ่อยนะครับ สำหรับ งวดนี้ผมก็ จะเน้นให้สองตัวล่างนะครับ คือเก้าหกนะครับเก้าหกชุดเดียวนะครับ คลิปนี้พรุ่งนี้หวยออกแล้วนะครับพรุ่งนี้หวยออกแล้ว มันมีอีกสูตรหนึ่งเนาะ อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นหลักสิบนะครับอันนี้มันเป็นหลักหน่วยซึ่งมันซ้ำกันผมก็เพิ่งไปดูว่ามันเป็นสูตรซ้ำกันกับที่ให้ดูเมื่อกี้สูตรห้าหกแปดนะครับ ก็เลยก็เลยไม่ทำต่อ เอาดูหลักสิบไปแล้วกันนะครับหลักสิบ หลักสิบก็ได้สี่เก้าสองนะครับหลักสิบชนที่เลขเก้าอีกนะครับชนที่เลขเก้าอีก ค่อนข้างมั่นใจว่า น่าจะมานะครับเก้าหกนะครับน่าจะมา สำหรับคลิปนี้ผมมาเน้นให้นะครับเน้นให้ แบบ วัดดวงกันไปนะครับแบบวัดดวงกันไป นี่นะครับ หยิบกระดาษแผ่นเก่านะครับ มา ให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่งล่างเก้าหกนะครับ งวดวันที่ หนึ่งทับหกทับหกสี่นะครับวิ่งล่างให้วิ่งเก้ากับหกนะครับ เน้นเก้าหกนะครับเน้นเก้าหก เน้นเก้าหกนะครับ ส่วน สามตัวบนนะครับสามตัวบน เน้นหนึ่งศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์หก กันเก้าศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์หก ตัวรองเก้าศูนย์หกนะครับ ส่วนหนึ่งสี่หก เก้าสี่หกให้เป็นตัวกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผม จะ เน้นไว้ให้เท่านี้นะครับ เท่านี้นะครับ คือ เน้นหนึ่งศูนย์หกนะครับ ให้ สรุป นะครับ หนึ่งทับหกทับหกสี่นะครับ วัดดวงนะครับ บน วิ่ง ศูนย์หกนะครับ ให้วิ่งหนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์หกเน้น ครับ เก้าศูนย์หก กัน หนึ่งสี่หก เก้าสี่หกนะครับสี่ชุดนี้นะครับ สำหรับเลขบน ส่วนเลขล่างนะครับให้วิ่ง หกเก้านะครับ เน้นตัวเดียวนะครับเน้นตัวเดียวไปเลย แบบวัดดวงกันไปเลยนะครับเก้าอ่า เก้าหกนะครับเขียนผิดนะครับ เก้าหกและ เก้า นะครับ อันนี้ ฝาก ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาใช้เอานะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็นั่ง รอลุ้นไปก่อนนะครับ ว่าสูตรมันจะผ่านหรือไม่นะครับ เอาครับ ชุดวัดดวงผมก็มีให้เท่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็ขอให้ โชคดีร่ำรวยร่ำรวยถูกหวย ทั้งสามตัวบนตรงๆสองตัวล่างตรงๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี เข้ามากดติดตาม กด คอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้ เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ตามนี้นะครับ นี่คือนามปากกานะครับ พรายแก้วนะครับ มันคือนามปากกานะครับ ยังไงก็ ฝาก แนะนำ เพื่อนพ้องเข้ามากดติดตามทางช่อง ไทยพรายแก้วด้วยนะครับเข้ามากดติดตามแล้วมีเวลาว่างก็เข้ามาชมกันด้วยนะครับ ยอด ผู้ชมไม่ไม่ค่อยขยับเลยกำลังใจก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เลย แต่ไม่เป็นไรนะครับมันก็คืออุดมการณ์ของเราที่ตั้งไว้ ทำมาเพื่อแจกครับ ถ้าดวง มาดวงดีเมื่อไหร่สูตรเราก็ ไปชนกับเลขล็อกนะครับ เลขอันไม่มีนะครับเลขอันอ่าไม่ใช่เลขอันเลข ดับไม่มีนะครับเลขดับไม่มีมีแต่เลขล็อกนะครับ อยู่ที่ว่างวดไหนจะล็อกไปโดนของอาจารย์ท่านไหนเท่านั้นเองนะครับ อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวง ท้ายนี้ก็ ขอให้ ทุกทุกท่านที่เข้ามา กดเข้ามาชมจนจบนะครับขอให้ร่ำให้รวยนะครับขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยสามตัวตรงนะครับ สามตัวบนตรงๆสองตัวล่างตรงๆนะครับงวดนี้ขอเหมาทั้งบนล่างนะครับวิ่งบนเอ่อ ละบนล่างคือเลขหกนะครับงวดนี้ ก็ยังไงก็เอาไปลุ้นเอานะครับลองลุ้นดูนะครับ ลองลุ้นดู สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ